Sonne gut. อ่ะ hier groß เนอะ โอ้โห แต่เราบ่ขึ้นดอกจ้ะ มันไกลโพด <laughs> เออ geht nicht.
Kannst du da
มาเที่ยวอัน Zell an der Mosel มีห้องพัก มีร้านอาหารเนาะค่ะ Oder laufe an der แปดห่านเนาะ ห่านเอ้ยห่าน น้องหงส์ห่าน หงส์หรือห่านเนาะบัดนี้ โอ้ย แปดตัว หวยออกอะไรเนาะวันนี้
Yeah, well, usually they do this for all crew, right? For many
นิกไปลอยตัว โอ้ ว่าจะขึ้นไปข้างบนนะ แดดอ่ะ An der Mosel Zell.
แดดมากำลังสวยเลย โอ้ สวยสวย ฝั่งนู้นทางกลับบ้านบนเขา ซุ้มที่นั่งเล่น แถวนี้มีที่พักเต็ม แล้วแต่เราจะเลือกเอา เป็นวังโคลนอย่างกันนี่ สวย แดดกำลังบด มาเด้อ มาเที่ยวด้วยกัน ยามหนาวยามใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วงจ้ะ ดอกไม้ เสื้อผ้า โมเดิร์นนะ นี่ตัวสวยๆนะ แต่สำหรับเราไม่มีหรอก ตัวใหญ่ <laughs> เสื้อกันหนาว ร้านนี้กระเป๋าสวยๆ แต่ว่าแพง 300 600 So. Stadt แมวแมว Stadt Cat แมว โอ้โห แดด เย่มาเที่ยว ander Mosel นะ Zell Schwager Cats. <laughs> Hallo Catty, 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 Catty. อันนี้ร้านเวียดนามเนาะค่ะ แต่เขาคงยังไม่เปิดแล้วมั้ง ร้านเวียดนาม ร้านเวียดนาม ตรงฝั่งนู้นนี่เลยมาแล้ว ร้านไทยอีสานเนาะค่ะ แต่ว่าบ่กินดอก อ้วน ลดความอ้วนข่อย นี่ก็มีที่พัก โซเรสรองโฮเทลค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่ก็รูปค่ะ เนี่ยว่าจะซื้อร้านนี่แหละ ร้านไวน์เนี่ย ร้านเนี่ย เนี่ย จักเปิดยัง โอเค ขอจบตัวคลิปไปเท่านี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกสักหนึ่ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละ